มาแล้วจ้า กราบสบายดี สบายดีกันรอบปลายเด้อ สบายดีรอบฮานอยเนาะ กะมาพ้อกันอีกรอบเนาะ กับช่วงฮานอยเด้อ ใครที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เนาะ ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ ใครที่เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็เนาะ เข้ามาให้กำลังใจหวานใจเนาะ ด้วยการเข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมี 666 กันได้เด้อ โอนไวจ่ายจริงเนาะ แล้วก็รับประกันความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีคำว่าโกงเนาะ ใผที่เข้าไปแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะ ก็เป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ต้องการหยังหลายเนาะ เข้าไปแบบให้กำลังใจกันเนาะ แล้วก็อย่าลืมเนาะ เข้ามาชมคลิปให้กับน้องหวานใจได้เด้อเนาะ ก็บ่ชมให้จบก็อย่าเนาะ ก็มาเอาแค่ตัวเลขแล้วก็ออกไปก็ได้เนาะ ก็ใผที่มาแล้วก็ขอให้ได้รับโชคลาภนำกันเด้อ กับช่วงฮานอยเนาะ เมื่อวานนี้ก็ปังอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ขี้ร้ายเนาะ เมื่อวานนี้ฮานอยก็เข้าอยู่เนาะ ก็เข้ารอบ VIP แล้วก็เฉพาะกิจเนาะ เมื่อวานนี้ก็ แล้วก็พิเศษเข้าตัวเดิม <laughs> พิเศษกับ VIP เนาะ มื้อนี้ก็ขอภาวนาให้ดีก่อนเมื่อวานอีกเด้อเนาะ เมื่อวานนี้เข้าจักบ่ค่อยอันนั้นเนาะ เข้า เพราะว่ามันมาแต่ตัวเดิมเนาะ ก็มื้อนี้ก็ขอให้มาตัวเจาะตรงๆ เนาะ แล้วก็ขอให้เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะ ก็จักหน่อยสองหน่อยก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันว่ามื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้หยังเนาะ ฮานอย อย่าลืมเด้อ เข้าไปอุดหนุนร้านมั่งมี 666 นำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็นั่งเนาะ มานั่งไลฟ์สด มานั่งอัดคลิป <laughs> หลงว่าตัวเองสิไลฟ์สดได้ <laughs> ก็อันเนาะ ใผที่ว่าอันเข้ามาแล้วก็มาให้กำลังใจหวานใจเนาะ แบบว่าก็สิได้แบบว่ามีโอกาสได้ไลฟ์สด แล้วก็มานั่งเนาะ อ่านคอมเมนต์ของพี่น้องเนาะ อันนี้เฮายังไลฟ์สดบ่ได้เนาะ ก็เลยบ่ได้เห็นว่ามีไผแน่เนาะเข้ามาเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อเนาะ เข้ามาเอาโชคเอาลาภ แล้วก็มาให้กำลังใจกัน มาเบิ่งฮานอยมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้2กับ6เนาะมื้อนี้หวานใจเฮ็ดได้2กับ6เด้อ ฮานอย มื้อนี้หวานใจให้วิ่ง2กับ6กระเจาะให้ก็มี20 21 23 24แล้วก็27เนาะ20 21 23แล้วก็24 27เด้อเจาะ6ก็มี60 61 63 64แล้วก็67เนาะ60 61 63 64แล้วก็67ก็มื้อนี้ก็ขอให้ แตกทั้งสี่หน่อยเด้อเนาะขอภาวนาเนาะก็หวานใจก็เวลาหวยออกก็สินั่งลุ้นนำพี่น้องเนาะก็ ลุ้นแบบว่าขอให้เลขตัวเองมาอยากให้ ทุกคนที่เข้ามาเนาะได้รับโชคลาภอยากให้ได้ค่ากับข้าวกันทุกทุกมื้อเนาะบ่ว่าสิเป็นหุ้นหรือว่าฮานอยหรือว่าหวยลาวเนาะก็อยากให้เข้ามาแล้วก็อยากให้มีความสุขเนาะอยากให้ได้โชคลาภกันออกไปเด้อเนาะพี่น้องเนาะใครที่เข้ามาแล้วก็เนาะ กดไลค์กดแชร์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้เนาะเพราะว่า อัน ก็เวลาที่หวานใจเอาคลิปลงเนาะพี่น้องเนาะก็มัน คือว่าอันอยู่ที่ลาวเนาะมันสัญญาณมันบ่ค่อยสิดีเนาะแบบว่าอินเทอร์เน็ตเนาะอยากช้า อันใดที่เข้าไปแล้วก็มันก็สิหมุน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 เนาะก็ประมาณ จัก นาทีว่า4-5 นาทีมันก็ ชมได้เนาะ ก็ เข้ามาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อเนาะ ก็ต้องการกำลังใจก็อยู่ได้แหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่มีกำลังใจนี่คือบ่มีหยังเลย <laughs> ก็พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็ดีใจเนาะก็มีกำลังใจเฮ็ดตัวเลขออกมาดีๆให้เนาะอยากให้ได้โชคลาภกันทุกๆท่านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ท่านใดที่เข้ามาใหม่เนาะก็ บ่ทันได้ อันมีที่แบบว่า ปลอดภัยแบบว่าสำหรับเนาะการแบบ จะซื้อเนาะก็กดเข้าไปตรงที่ใต้คลิปของหวานใจเนาะหวานใจก็สิวางเนาะไว้ให้ตรงใต้คลิปเด้อเนาะเข้าไปแล้วก็บอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเด้อเนาะก็อันนี้ก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าก็ช่วยๆอาจารย์ อาจารย์เพิ่นก็เนาะได้ช่วยค่าเน็ตค่าหยังของหวานใจเนาะแต่ละเดือนหวานใจก็อยากช่วยเพิ่นนำเนาะ อยาก แนะนำสิ่งดีๆนะบ่ว่าสิเป็นแนวทางหรือว่าร้านที่เฮาแบบว่ามั่นใจเนาะมั่นใจแบบว่าบ่ สิบ่แบบว่า โกงเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปแล้วก็ขอให้มีแต่ความมั่งมีเด้อเนาะคือกับซื้อร้านเนาะ เข้าไปอุดหนุนเข้าไปแบบให้กำลังใจน้องหวานใจนะเพราะว่า มื้อนี้ก็เนาะก็ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เด้อเดี๋ยวไปพ้อกันอีกรอบเนาะกับช่วงหวยลาวเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอให้ทุกทุกท่านเนาะที่เข้ามา ชมคลิปขอให้ได้รับโชคลาภนำกันออกไปเด้อขอให้แตกทั้งสีหน่อยเนาะแล้วก็ขอให้ท่านจงโชคดีกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อ